โอเคถ่ายวิดีโอไว้ก่อน นะนี่ไม่มีอะไรลูกค้าบอกว่า พอล้างจานแล้วน้ำพ่นขึ้นข้างบนนะครับ ลูกค้าบอกว่าน้ำพ่นขึ้นข้างบนหลังจากที่มาแก้ท่อตันไปเมื่อวานนี้นะครับ แล้วบอกน้ำหยดข้างล่าง ก็คุณใส่ไม่ถูกแล้วคุณจะบอกว่าคุณนั่นได้ยังไงนะครับ นี่ คุณถอดใส่ตรงนี้มันเป็นเรื่องปกติของ ลูกค้านะครับตำแหน่งไอ้ใส่ตัวนี้นะครับ คุณถอดออกกันนะครับแล้วคุณก็ต้องใส่ให้ถูกต้อง นะครับ ดูไว้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบใช้พวกโซดาไฟนะครับน้ำยาสลายท่อน้ำยา อะไรต่างๆระเบิดอะไรต่างๆนะครับ มันเป็นของที่ ทำให้อุปกรณ์ของท่านเสียหายนะครับ นะครับ ตอนนี้ช่างมาช่างก็ยังไม่ได้เปิดบ่อนะครับ เดี๋ยวช่างจะไปตรวจสอบดูนะครับว่าบ่อของช่างที่ทำไว้หรือท่อที่ช่างทำไว้มีปัญหาอะไรหรือไม่นะครับ นะครับ ตอนนี้ยังไม่ออกนะครับเรายังไม่ได้ปล่อยน้ำออกมานะครับ เดี๋ยวมาคุยกัน นะครับตอนนี้ก็ นะครับ มีน้ำออกมาบ้างนะ ไอ้บ้านไอ้ที่น้ำพ่นออกมาเนี่ยคือหลังจากที่พี่มาทำแล้วหรือ หลังจากก่อนที่พี่จะมาทำ
หลังจากที่มาทำ
หลังจากพี่มาทำนะ น้องล้างจานน้ำเยอะขนาดนี้เหรอ
ก็ไม่เยอะค่ะเพราะว่า
ถ้าน้องล้างจานแล้วน้ำพ่นออกมาข้างบนนี้ได้เนี่ยก็แสดงว่าน้ำจะต้องเต็มอ่างเลย
เราก็ไม่ขาววันในอย่างนี้ค่ะแค่เราก็จะล้างจานใช่ไหมนะก็สเปรย์ของน้ำแล้วก็เราก็มีคนขาวใน
โอเค น้องออกไปดูที่ท่อข้างนอกนะ ที่บ่อข้างนอก นะครับ <coughs> นะครับถ้าน้ำจะพ่นออกจากตรงนี้ได้นะครับกรณีเดียวนะครับคือน้ำต้องเต็มอ่างนะครับก็คือน้ำจะไม่ลงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ ปริมาณน้ำเยอะนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับปล่อยน้ำแล้วนะครับ ปริมาณน้ำนะครับที่ออกมานะครับ แบบนี้นะครับ นะครับเห็นข้าวไหมครับ เห็นข้าวไหมครับ เนี่ยครับข้าวใหม่ๆเลยครับเนี่ยครับ ข้าวใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย ครับข้าวใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับนี่ของใหม่นะครับไม่ใช่ของเก่านะครับ นะครับข้าวใหม่ๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากลูกค้าเทเศษอาหารลงไปในท่อทุกครั้งหลังจากการทำความสะอาดจานนะครับล้างจานนะครับ นะ การตันแต่ละครั้งที่เกิดขึ้นนะครับเป็นการตันของการสะสมทุกครั้งคือลูกค้าไม่เทเศษอาหารทิ้งนะครับนะครับ นะครับแล้วหลังจากนั้นลูกค้าก็ค่อยเปิดน้ำรินๆลงมานะครับ นะอันนี้คือหลักฐานนะครับสำหรับการตันในแต่ละครั้งนะครับนะครับนี่ของใหม่นะครับไม่ใช่ของเก่านะครับ โอเคนะครับจบนะครับสำหรับตรงนี้ ครับ ครับ
ไม่อยู่บ้านค่ะคุณผู้ชายอยู่บ้านแต่ว่ามาทำงานอยู่เราเป็น
อ๋อ
สิ่งอย่างนั้นแต่เลือกที่เราอยู่อ่ะ ที่เราอยู่ที่พ่อคะแนนเราบ้านเราแต่เรา
นี่แหละของชาว่า อันนี้ก็ ทำเสร็จนะคะเข้าไปใหม่ จะมีเรื่องกัน อันนี้ก็ปกติ เปิดท่อให้ดูก็รู้แล้ว อันนี้ก็ปิดไป
เดี๋ยว ยกตะกร้าออกมา
นี่ครับปั๊มนะ เด็กปั๊ม
ถอดเนี่ยเพื่อที่จะเอาเศษอาหารออกนะครับ
เออ
ที่ผมเห็นเลยนะครับ
เออเออ
นะเนี่ยอันนี้ที่หยดเนี่ยนี่อันนี้มันมีน้ำยังไงก็มีน้ำคาอยู่ตรงนี้นะคือเขาใส่ไว้อย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ดู
เออเออ
นะครับมันจะมีแหวนยาง
เออ
มันจะมีแหวนยางอยู่นี่เห็นไหมฮะสีขาว
ไม่มีไม่มี
ม
เหรีอ
พี่ต้องก้มอ่ะพี่ยืนดูอย่างนั้นพี่จะเห็นไหม
อ่าอ่า
แหวนยางตัวเนี้ย มันไม่ได้ใส่อยู่กับท่อ
เออ
นะครับแล้วมันอยู่อย่างนี้
เออ
แล้วพอน้องเขาใช้ปั๊บผมมาเพิ่งจะมาใส่เข้าไปเมื่อกี้แล้วก็ดึงแหวนยางตัวเนี้ยขึ้นให้สูงซึ่งตรงเนี้ยลูกค้าต้องทำเองเพราะว่าเนื่องจากว่าลูกค้าจะต้องเป็นคนเอาเศษอาหารออก
เออ เออ
นะทุกครั้งหลังจากที่ทำงานหรือสัปดาห์หนึ่งทำทีแต่ด้วยความเป็นจริงแล้วไม่ควรเทเศษอาหารลงมาในนี้
อืม อืม
ต้องเทลงถังขยะก่อน
อืม
นะครับแล้วก็พอจะใส่ใหม่เนี่ยยกแหวนนี้ขึ้น
อืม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 
แล้วก็ดึงแหวนยางเนี่ยขึ้น
อืม
นะครับดึงให้
ตอนแรกแหวนยางมันมีไหม
มีแต่ว่าแหวนยางเนี่ยมันอยู่กับฝาเลยโดยที่แค่มันไม่ได้ไปกดกับตัวปากตัวนี้
อ๋อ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 
นะทั้งบนและล่าง
เออเออเออ
มันต้องอยู่ขนาดนี้ประมาณนี้
เออ
นะแล้วหลังจากนั้นก็ใส่เข้าไป นะครับคือ
เออ
เนี่ยความสูงของมันคือแบบนี้แล้วใส่แบบนี้
อืม อืม
แหวนยางก็จะไปล็อกน้ำเอาไว้
อ่า
นะ ซึ่งมันสีขาวเราอาจจะมองไม่เห็น
อ่าอ่า
นะแล้วเราก็ใช้มือหมุน ธรรมดาซึ่งน้องเขาทำเป็นอยู่แล้วล่ะแต่หมุนไม่แน่นด้วยความแรงที่ผู้หญิง
เออ เออเออ ทีนี้คำถามต่อมาโอเค
คำถามต่อมา
มันไปอยู่ฝั่งนู้นได้ไง
เพราะว่าท่อมันตัน ท่อมันตันเนี่ยอันเนี้ยเสียอันเนี้ยเสีย เนี่ย อ่ะผมขันแน่นสุดแล้วนะอ่ะพี่ดูนะขันแน่นสุดแล้วนะ
อืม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 
อันนี้ผมขันให้แล้วเนี่ย
เออเออ
น้องเขาบอกเนี่ยมันมีน้ำชื้นบนนี้
เออมัน
มันไม่เกี่ยวมันเป็นเรื่องของ ระเหยอากาศอ่ะโอเค
เออเออเออโอเค
ถุงเมื่อกี้ มาถุงเมื่อกี้มา มา
อืม
ถ้าพี่ใส่ตะแกรงที่เป็นตะแกรงละเอียดนะ
อืม
เศษข้าวมันจะไม่ลง
อืม
พี่เห็นตะแกรงที่เป็นหลุมมุ้งไหม
เคยเคยเคยเหมือนมุ้งอ่ะ
โอเค นะ
คือจะบอกว่าไอ้เพราะมันตันตรงนี้ใช่ไหม
ครับผมทุกครั้งที่น้ำมันพุ่ง
เดี๋ยวนะ แต่เมื่อวาน
เมื่อวานเนี่ย
ซืนคุณเพิ่งเอาล้างท่อทั้งหมดวันเดียวมันจะเต็มขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ครับมันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้พี่คือมันไปสะสมอยู่ในท่อผมถึงบอกว่าให้พี่ไปดูในวิดีโอพี่บอกว่าไม่ดูวิดีโอเพราะว่าพี่ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นขอให้ทำแล้วหายแต่ตรงเนี้ย
เออ เออ
ถ้าช่างพิสูจน์แล้วนะครับแล้วก็
เออ
ว่ามันเป็นการตันจากภายในท่อ
เออ
นะครับแล้วน้ำมันไม่ลง
อืม
น้ำมันไม่ลงจากนี่ไปหาทางด้านนี้แต่มันท่อด้านนี้ไม่ตันเพราะด้านนั้นไม่ได้ใช้งาน
เออ เออ
ถูกไหม
ถูก
น้ำมันก็จะโฟจากด้านนี้ไปออกด้านนู้น
ก็คือคุณเวลาคุณที่คุณมาทำทั้งหมดเนี่ยคุณทำไม่ได้ทำตรงนี้ทำเฉพาะไอ้ตรงนี้ไปถึงตรงนู้น
ใช่ ทำใช่ทำจากเส้นนี้ไปถึงตรงนู้น
อ๋อตรงนี้คุณไม่ได้ทำ
ถูก
คนละจุด
บนนี้ไม่จำเป็นต้องทำเพราะผมเช็คแล้ว
ทีนี้คำถามก็คือพอตอนคุณเช็คหลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณเช็คแล้วมันไม่มีปัญหาแล้วทำไมกลางคืนมันถึงมีปัญหา
ถูก พี่ก็เดี๋ยวพี่ไปดูข้าวเต็มท่อเลย
แล้วทำไมตอนที่คุณทำเมื่อตอน
มันไม่มีแล้ว
ไม่ใช่ไอ้
ข้าวใหม่ๆ
แต่วันที่คุณทำวันแรกอ่ะ ข้าวไม่เห็นมีเลยนะ
ใช่ก็ข้าวไม่มีไงแต่ข้าวใหม่ๆเลยพี่
แสดงว่าวันเดียวนี่ข้าวเต็มนี้เลยเหรอ
พี่ไปดูสิ
พี่มาดู
เหรอเออไปดูดิ
พี่ไปดูเนี่ยผมวางกองให้พี่อยู่เนี่ยข้าวใหม่ข้าวเก่าพี่คงจะดูออก
เออ เดี๋ยวดิ
ถ้าเอาเมื่อกี้ข้างในมีอีก
แล้วนี่ผมปล่อยน้ำใหม่ออกไปเนี่ย
ท่อมีอันเนี้ย กองลงมาได้อย่างเงี้ยข้างในมีอีก
เอ๊ะผม
เนี่ยพี่ไปดูดิเนี่ยมันนี่มี
เนี่ยข้าวใหม่ๆเลยพี่
นี่พี่ไปดูดิ
แต่คุณนะท่อปริมาตรท่อตัวยูเนี่ยนะ
บางทีมีข้าวด้วย
พี่ เนี่ยข้าวใหม่ๆเลยพี่
เออ
มันไม่ใช่ข้าวเก่าเนี่ย
ไอเนี่ยข้าวไหวหมดนี่ข้าว
นี่ใหม่หมดเลยนี่พี่ผมยกให้พี่ดูเลยเนี่ย
เนี่ย
ผมมือลองเลยเนี่ยใหม่กิ๊กเลยเนี่ยพี่เห็นป่ะ
เออเออเออใหม่ใช่
มีถั่วมีอะไรด้วยเนี่ย
เออเออ
ใหม่ไหม
เออข้าวใหม่เยอะไหม
เดี๋ยวพี่ตอนนี้น้ำหมดทางเดี๋ยวรอน้ำหมดท่อ
เออเออ เออเออเดี๋ยว
แล้วผมจะยกให้ดูว่าข้าวใหม่พี่มาขนาดไหน
เออ วันเดียวนะวันเดียวเลยนะ
ผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ต้องไปคุยกันเอง
เออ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 ได้ได้ได้ โอ้ถ้าขนาดนี้นะมันก็สมควรแล้วล่ะที่มันจะต้องตัน นี่วันเดียวเลยเนี่ย
ครับ
ไม่จะไปข้าวเราเยอะขนาดนี้วะวันเดียวเลยนะ
เพราะไม่ล้างไงครับเพราะไม่เทออกไงครับ
ทุกทีก็จะล้างจานก็จะมากินเสียนะ
เพราะไม่เทออกไงครับแต่ผมไม่ทราบว่าน้องหรือใคร
อืม อืม เออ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 
เนี่ย
ถูกไหม
นี่ก็เยอะเหมือนกันนะ
ใช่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 เยอะนะเนี่ย นี่เยอะนะเนี่ย
อันนี้เจ้าของบ้านเรา
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าในปริมาณขนาดนี้เนี่ย
น้ำมาของเขา
มันตันอยู่แล้วถ้าตันอย่างเงี้ย
แล้วเปิดน้ำ ใช่ครับ P-tap ตันแน่นอนครับ
อืม
นะครับปริมาณขนาดนี้และที่มันยังอยู่ในนี้อยู่อีก
ทีนี้คำถาม ถ้ามันตันตรงนี้ปุ๊บคุณบอกว่าน้ำมันออกไปอีกฝั่งหนึ่งของห้องถูกไหมครับ
อ๋อตอนนี้มันโฟลว์แล้วครับ
ไม่ใช่ตอนแรกที่มันตันแล้วมันออกไปอีกฝั่งหนึ่งของห้องทำไมมันถึงยังถ้ามันรั่วได้แสดงว่าไอ้ฝั่งหนึ่งของห้องต้องมีจุด
ตัว
leak
ก็ผมทำแล้วไงเมื่อวานเนี้ยที่ผมเอาซิลิโคนไปยาที่ข้อต่อ
แต่เมื่อคืน
มันไม่ได้รั่วออกพี่มันล้นออกไปเลยล่ะพี่
มันล้นออกไปเลย
ใช่ท่อมันจะมีท่อฝังผนังใช่ไหม
เออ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 
และไอ้ต่อท่อของเราเนี่ยมันเข้าไปที่ท่อฝังผนังไอ้ท่อที่ต่อฝังผนังมันหลุดออก
เออเออเขา ถูก อ่ะมันหลุดอ่ะ
ก็พี่ผมไม่รู้อ่ะใครไปดึงอ่ะ
แต่เมื่อวันตอนคุณบอกคุณแช่อะไรทา
ผมใช้ PU ยิงเอาไว้
เออมันไม่อยู่มันไม่อยู่เหรอ
อยู่พี่เพราะตอนนี้มันไม่ล้นออกไปแล้วพี่แต่ในท่อเส้นนี้มันไม่ตันหรอกพี่ ไอ้ฝั่งนู้นน่ะไม่ได้ล้นออกพี่พี่ฟังจากเด็กพี่ว่ามันล้นแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ล้นออกไป
แล้วน้ำมาจากไหน
น้ำเนี่ยผมเทสจะเป็นถุงถังเลยพี่เนี่ย
ไม่มา
ไม่มาพี่ถ้าจะมาเนี่ยก็คือหนึ่งพอข้าวมาจากตรงนั้นแล้วหลุดจากพีแท็บลงไปเขาเปิดน้ำไล่ไปมันก็ไปกองกันอยู่ไอ้ตรงที่
เออ เออฮะ เออ
ท่อที่มันแอนตัวอยู่ไงแล้วก็ทำให้น้ำบล็อก
เออเออเออ เออ
เพราะฉะนั้นผมอธิบายตั้งแต่เมื่อวานแล้วบอกว่าถ้าพี่จะทำให้พี่เอาน้ำแล้วใส่ถุงแบบผมอะ
เออ
แล้วเปิดน้ำให้เต็มแล้วก็ปล่อยน้ำพรวดแล้วให้ดันออกมาแบบนี้เพราะท่อพี่ต้องฟังเหตุผลว่าท่อของพี่มีการแอนตัวอยู่ในพื้น
อืม
ทำให้ นะครับ
ครับครับ
ทำให้น้ำพอพี่ล้างจานผมไม่ได้บอกผมบอกว่าพี่ล้างจานเนี่ยพี่ไม่ได้ใช้แบบประมาณว่า น้ำเป็นถังๆแบบนี้แล้วปล่อยออกมา
เออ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 
พี่ก็ปล่อยน้ำรินๆล้างจานไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นปริมาณน้ำหรือแรงดันของน้ำไม่ได้พอที่จะดันไอเศษอาหารพวกนี้ออกมา
เออถูก แสดงว่าคุณยังยืนยันว่าจริงๆเมื่อคืนเนี่ยน้ำมันก็ไม่ได้ล้นไปฝั่งนู้นถูกไหม
ถูกครับ
ไม่มีน้ำถูกไหม
ถูกครับผม
อืมแต่เขาบอกผมว่ามันมีโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวดูเอาแล้วกัน
เพราะฉะนั้นแต่ที่เพราะฉะนั้นนี่คือการครั้งที่สอง
เออ
ใช่ไหมครับแต่ถ้าผมเอามืออุดตัวนี้แล้วปล่อยน้ำออกมา
เออ เออ เออ
ยังไงน้ำก็ล้นไปหาพี่
ถูก
ก็เหมือนกับบล็อกกลางทางไว้ถูกไหม
เออถูก
เพราะฉะนั้น มันแค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวครับ
คือแท็กไม่ได้เทไอ้ตรงเศษอาหารตรงนั้น
ใช่ครับผม
อืม
ถ้า คุณน้องหรือใครก็ตามที่จะล้างจาน
อืม
นะครับแล้วไม่เทเศษอาหารออกเศษอาหารพวกนี้
ก็ต้องมาเอาตรงนี้ออก
ต้องพี่ วิธีเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดพี่ให้พี่ไปเดินห้างพี่ไปเดินตลาดนัดเลยซื้อตะแกรงมา
เอา อืม อืม
ไอ้ร้าน20 บาทอ่ะ
อืมอืม
ยังเปิดอยู่
โอเค
พี่ไปซื้อตะแกรงมา
เออ
วางตรงนี้ให้เขาไปเลย
เออ
ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำพี่หรือที่ไหนก็แล้วแต่
อืม
วางไปพอถึงเวลามึงอยากเทใช่ไหมเอาเทไปพอถึงเวลาล้างเสร็จปั๊บมึงก็ค่อยยกออกมาทิ้ง
โอเค เออ โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึง
ก็เยอะแล้วนะ
ไอ้นี่ในส่วนที่หลุดจากตะกร้าไปก็เยอะนะเดี๋ยวแป๊บ
ปิดน้ำไหม
ปิดเลย
ลองดู
ยกเลย
โอ้โห อันนี้เยอะแล้วเนี่ย
ผมเอาข้าวมาใส่ให้พี่หรือเปล่า
อืม
เราไม่รู้อะไร
อื้อหือ
เชื่อผมยัง
เชื่ออย่างนี้นี่คือคุณเยอะเลยเนี่ย
มันคือ
เห็นเลย
นะครับ นะ
แล้วมันจะมีอีกไหม ไม่รู้
ทำใหม่
ฮะ
ทำใหม่เปิดน้ำใหม่
มันจะอ๋อคุณบอกว่าถ้าเกิดอาจจะมีมาอีก
เพราะว่าท่อพี่มันแอ่นอยู่อย่างนี้
เออเออ อ๋อโอเค อืม
ใต้พื้นมันแอ่นอยู่
อืม
ผมถึงบอกให้พี่เอาน้ำปริมาณมากๆแล้วไล่ออกมา
อืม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 
ตั้งแต่เมื่อวานนี้
ก็ไล่อ่ะเอาอันนี้ออก
อืม
เพราะผมพิสูจน์แล้วแต่เมื่อวานแล้วว่าท่อมันแอ่น
อืม
เพราะท่อมันแอ่นต่อให้พี่เอาน้ำเบาๆไล่อะมันไม่ออกหรอก มันก็ไอชุดเนี้ยมันไปกองอยู่กลางท่อ
ไอ้ท่องอน่ะนะ
ในพื้น
ในพื้น
มันออกหลุดออกจากข้องอออกมาแล้ว
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ลองไปกองอยู่ในพื้นไอ้ส่วนที่มันนอนอยู่กับพื้นเนี่ย
อืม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 
แล้วมันแอ่นตัวอยู่อะตกเป็นท้องช้างอยู่อะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยไม่เกินเดือนตันอีก
ใช่ครับพี่ถ้าเกิดว่าไม่รักษาเรื่องของสุขนิสัยในการใช้งาน ทำใหม่ดิแล้วดูใหม่ดิ ทำใหม่ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็
เดี๋ยวผมจัดการเองไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูเอง
นะ พ
ได้แต่พี่มีเดี๋ยวี่ช่างมีงาน
ทำพิธีอย่างผม
รู้ละรู้ละเดี๋ยวช่างไปทำงานของช่างเถอะแค่รบกวนมาละ
ได้ครับผม
นะครับแล้วไงฝากด้วย
เราก็เกรงใจ
ได้ครับผม
น่าจะไม่มีอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอดูเองเดี๋ยวผมดูที่เลยขอบคุณมาก
เนาะ
ได้ครับผมอ๋อ
ค่ะ
ช่างอะไรไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปดูที่อื่น
เพราะว่าผมอ่ะสี่เครื่องเช้านี้แต่ว่า
พี่มีอะไรก็โทรคุยกันนะ
ได้ได้
ผมเลยต้องเปลี่ยนคิวมาให้พี่ก่อนเพราะว่าผมเองอ่ะ
ได้ขอบคุณมาก
ผมไม่สบายใจและผมก็เข้าใจ
คือผมก็แปล กใจวันเดียวแต่ตันอีกแล้วเหรอ
ใช่ คน
งงไง
คนเราเสียเงินแล้วไม่ใช่อย่างนี้ช่างไม่ใช่ปุ๊บ ได้ไม่ใช่
ผมว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้วันเดียวคือผมยังไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ไง
อ่าฮะเพราะฉะนั้นอ่ะ
ช่างทำไม่ได้อย่างนี้
มันเป็นเรื่องของ
ไอ้วันแรกที่คุณมาเนี่ยคือคลีนจบไอ้เอียงเอียงก็คือไม่มีแล้วถูกไหม
ไอ้เอียงมันยังเอียงอยู่แต่ว่า
เอียงอยู่ถูกแต่ว่ามันยังมีไม่มีอาหารแล้ว
แต่ไม่มีอาหารแล้ว
แล้วพอวันเดียวเนี่ยมันถึงขนาดเต็มล้นแต่อันนี้ก็เข้าใจนะว่าลูกยางมันอาจจะไม่รั่ว
ครับผม
เออ อืม โอเคได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับช่าง
เคลียร์ไหม ผมทำงานพี่ไม่
ค่ะขอบคุณค่
ได้ขอบคุณมากขอบคุณ
ต้องห่วง
ะ
มากโอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ยินดีครับผมยินดีเลยครับ อันนั้นน่ะปัญหาเนี่ยเป็นเรื่องของคนพี่คุยยากเพราะพี่ไม่เห็นพี่
ปิดนี่